อันนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะ
คืนนะเราไม่ให้นะเราคุณเลยนะ ถ้าไม่ให้มีมีมีปัญหากับผมนะเออไม่รู้ไปไหนก็เกิดมาเป็นลูกหมอปลาก็ได้นะ วันคลอดอีกแกก็เดินผ่านห้องคลอด คลอดได้สิบหกวันสิบโมง เด็กตาย เฮ้ย เป็นเพราะเราประมาทหรือเปล่า
เขาบอกมีคนมาเรียก
ที่นกแสกบินเนี่ยวันไหนไอ้ที่แก่มันคงจะแค้นมากอะ ที่เอาปืนไปยิงหัวลูกมันอะ คือ เคสคุณกิ๊กเนี่ย เข้ามาขอให้ผมช่วยเหลือนะตอนลูกคนที่ห้าเฮ้ยแต่ผมก็ตกใจเอ้า มันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า ตอนที่เขาท้องเนี่ย เขาฝัน เห็นผู้หญิงแก่คนหนึ่ง หาบ ตะกร้าเงินหรือว่าช้อนเงินช้อนทองเกี่ยวกับของมีค่าพวกเพชรแหวน อยู่ในตะกร้าอยู่ในหาบ ทีเนี้ยผู้หญิงแก่คนเนี้ย ก็ถามกับไอ้กิ๊กว่า เอาไหม ไอ้กิ๊กก็ตอบกับผู้หญิงแก่ว่าไม่เอาหรอกไม่มีตังค์ ผู้หญิงแก่คนนั้นน่ะ บอกไม่ได้เอาตังค์แต่ชี้มาที่ท้อง คือเขาก็ไม่ได้สนใจ จน วันที่เขาจะคลอดลูกลูกคนที่หนึ่ง เออเขาบอกว่าไอ้ตอนที่เขาเข้าห้องคลอดเนี่ย เขาเห็นผู้หญิงแก่คนนั้นน่ะเดินผ่านหน้าห้องคลอด ปรากฏว่าเขาก็ไม่คิดอะไร จนลูกคลอด มาได้สิบหกวัน ตอนสิบโมงเช้าเด็กเสียชีวิต อ่ะอันนี้คือเหตุการณ์เนี้ยมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเขาแต่เขาก็เริ่มแปลก ในเรื่องของความฝัน ว่าฝันผู้หญิงแก่หา ของมีค่า มาขายแต่ไม่เอาเงินแต่ชี้มาที่ท้อง จนเขาท้องคนที่สอง พอท้องคนที่สองปั๊บ เขาก็จะฝันแบบรูปแพลตฟอร์มเดิมเลยแต่พิเศษตรงที่ว่าอีแก่เนี่ย จูงเด็ก มาหนึ่งคน อ่าความแปลกคือจูงเด็กมาหนึ่งคนพร้อมกับ พร้อมกับหาบ ของมีค่าไม่ว่าจะเป็นทองแหวนเพชรอะไรของมีค่าเนี่ย ช้อนเงินช้อนทอง ไอ้กิ๊กก็เหมือนเดิมบอกไม่มีตังค์อีแก่ก็บอกว่าไม่ได้เอาตังค์แล้วก็ชี้มาที่ท้อง ปรากฏว่าวันที่คลอดเหมือนกัน อีแก่เนี่ย ก็เดินผ่าน ห้องคลอด แล้วลูกเนี่ยคลอดมาได้สิบหกวัน
อ่า
สิบโมงต้องสิบโมงด้วยเสียชีวิต นี่คือตายไปสองศพแล้ว
หมอบอกไหมว่าตายเพราะอะไร
หาสาเหตุไม่เจอ เพราะเด็กแข็งแรงมาก เด็กแข็งแรงมาก ทีเนี้ยไอ้สองเคสแรกเนี่ย เหตุมันเกิดขึ้นที่กาญจนบุรี
อือหือ
ทีเนี้ยไอ้กิ๊กก็เลิกกับสาอดีตสามีคนที่มีลูกสองคนเนี่ย ก็มามีสามีใหม่
อืม
ก็มาอยู่ที่สุพรรณแล้วทีเนี้ย แต่ไอ้ความแปลกของน้องเนี่ย ไอ้คนที่พอคลอดคนที่คนที่สองเนี่ย น้องบอกว่าไม่กล้า ให้แม่ตัวเองเนี่ย อุ้มลูกตัวเอง หลีกเลี่ยงผมก็ถามว่าทำไมเขาบอกไม่รู้แต่กลัว
เป็นความรู้สึก
ในความรู้สึกเขากลัวแม่ตัวเอง
อืม
ก็ไม่อุ้มแต่เด็กก็เสียชีวิตแต่ช่วงเด็กคนที่สองเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ผ่านมาระยะหนึ่งจะบอกว่าเขาท้องปีต่อปีเลย เขาก็ท้องอีก
คนที่สามแล้วทีนี้
คนที่สาม ปรากฏว่าก็ฝันเหมือนเดิม อีแก่หาบมาอีกแล้ว หาบของมีค่า แก้วแหวนเงินทองมาเหมือนเดิม แล้วก็เจอกิ๊กเหมือนเดิม กิ๊กก็บอกไม่มีตังค์ มันก็ชี้ที่ท้องเหมือนเดิม
จูงเด็กมาด้วยไหม
จูงเด็กมาสองคน เพราะเขาได้เด็กไปสองคนแล้ว วันคลอดอีแก่ก็เดินผ่านห้องคลอด
เฮ้ย
คลอดได้สิบหกวันสิบโมง เด็กตาย นี่คือตายไปสามคนแล้ว ทุกเคสทุกก่อนที่เด็กจะตายเนี่ยพอเอาเด็กมากลับบ้านไม่กี่วันเนี่ยจะมีนกแสกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นกแสกก็จะบินหลังคาไปมาหรือบินเข้าในห้องเลยทุกเคสจะต้องเจอนกแสก อันนี้คือคนที่สาม ถามว่าตอนนี้น้องมันเครียดแล้วล่ะมันเครียดเพราะมีลูกสามคนตาย ทุกคนและทุกคนต้องสิบหกวันและตอนสิบโมง ไอ้เรื่องความเชื่อเชื่อนี่น้องไปหาอยู่แล้ว แต่มันก็ยังตายไปสามคนจนน้อง ท้องคนที่สี่ มันก็แพลตฟอร์มเดิมทุกอย่างเลยครับ
อ่าฮะ
แต่พิเศษคืออีแก่จูงเด็กมาสามคนแล้ว ก่อนจะคลอดวันที่คลอดอีแก่ต้องเดินผ่านห้องคลอด สิบหกวันสิบโมง เด็กเสียชีวิต
ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
ไม่ทราบสาเหตุคือทุกเคสเนี่ยไม่มีใครทราบสาเหตุเพราะเด็กมันแข็งแรงแต่ถือแต่พอสิบโมงอะเด็กก็จะเสียชีวิตไปเอง
มีแบบอาการก่อนก่อนตายไหมคะหรือว่า
ไม่มีเลยครับ
นอนไปเลย
นอนไปเลย
อืม
และเด็กหน้าตาแต่ละคนเนี่ยหน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะฮะ นั่นคือตายไปสี่
ค่ะ
ทีเนี้ยเขา ก็ คลอดคนที่ห้า แต่ทุกอย่างก็แพลตฟอร์มเดิมนะ ต้องฝันก่อน
อ่า
อีแก่จูงเด็กมาสี่คนแล้วก็ตอนวันจะคลอดเนี่ยอีแก่ต้องเดินผ่านห้องคลอด เขาติดต่อผมมาเนี่ยคือวันที่สิบสาม
วันที่สิบสามของเด็กคนนั้นที่ลืมตาดูโลกมาได้สิบสามวันใช่ไหม
ใช่คนนั้นคือคนที่ห้า
ค่ะ
ผมก็เขาบอกว่าตอนนี้เขากลัวมากแล้วนกแสกบินมาทุกวัน
อืม
อ่านกแสกมาเริ่มบินมาแล้ว ผมก็ลงพื้นที่วันที่สิบห้าเขาให้ผม เขาเขาฟาร์มช่วยเหลือผมเนี่ยวันที่สิบสามเด็กได้สิบสามวัน แต่ผมลงพื้นที่อ่ะวันที่เด็กได้สิบห้าวันพรุ่งนี้ตอนเช้าคือวันที่สิบหก
อืม ที่เด็ก
ที่เด็กจะต้องตาย
ตาย
ผมก็ลงคืนวันที่สิบห้า ก็ลงไปทำพิธี ซื้อเด็กคนนี้มาเป็นลูกผม มันเป็นความเชื่อของผม
ค่ะ
เพื่อให้เด็กคนนี้รู้ว่าเฮ้ยผีอีแกมึงอย่ามาเอาลูกกูนะเพราะไอเด็กคนนี้เป็นลูกหมอผีนะเว้ย
อืม
ถ้ามึงเอาลูกหมอผีไปมึงกับกูมีปัญหา
พี่ซื้อไปเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท ไอ้วันที่เราไปทำพิธีเนี่ยนกแสกมันก็บินวนไปวนมา
เห็นเลยใช่ไหมมันบิน
ครับ แล้วก็มันมีการร้องและไอ้ตรงต้นโพเนี่ยเพราะเขามาอยู่กับเจ้านายเขาเขามาทำบ้านน็อกดาวน์ขายใช่ไหมมันจะมีต้นโพต้นหนึ่ง ลมมันก็จะหมุนขึ้นไปเลย มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะเพราะเราทำคืนสิบห้าพรุ่งเช้าคือสิบหก พอหลังเที่ยงคืนก็คือสิบหกแล้วเราทำพิธีเสร็จก็ดึกแล้วประมาณน่าจะสี่ห้าทุ่มแล้ว ปรากฏว่าตอนสิบโมงปั๊บ เราก็โทรศัพท์ไปหากิ๊กเลยทีมงานโทรไป ปรากฏว่าเด็กรอด มันเป็นอะไรที่ว่าดีใจมากเออเราซื้อได้สำเร็จ เราซื้อเด็กคนที่ห้าเลยแล้วแต่ได้ว่าตายไปสี่เราซื้อคนที่ห้าเลยแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ มันประมาณจะแปดปีแล้ว เพราะปัจจุบันเด็กคนนี้เรียนหนังสืออยู่ชั้นป สอง คือเหตุการณ์ก็ ผ่านมาจนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกิ๊กมันก็มีลูกคนที่หก แต่บอกกันนะว่าลูกคนที่หกเนี่ยกับสามีคนใหม่ ลูกคนที่หกเด็กคลอดมาได้สิบวัน พ่อเด็กฝันว่าอีเด็กคนนี้ ไม่ใช่ลูกตัวเอง ในความฝันพ่อเด็กถีบเด็กตกเตียง ผ่านมาไม่กี่วันพ่อเด็ก ไฟช็อตเกือบตาย
อืม
ไฟช็อตคือแผลเขายังมีเป็นอยู่เลย นั่นคือคนที่หกเด็กรอด ก็คนที่หกอ่ะเราก็ไม่ได้ติดต่อกับกิ๊กแล้ว จนมามีคนที่เจ็ดล่าสุดนี่แหละครับ คนที่เจ็ดล่าสุดเนี่ย ไอ้กิ๊กไม่ฝันตอนท้อง แต่คลอดมาได้ประมาณ ยี่สิบวันประมาณยี่สิบวัน ไอ้กิ๊กฝันว่า อีกแก่มาอีกแล้ว อีกแก่ตัวเดิมที่เอาลูกมันมันไปสี่คนก่อนเนี้ยมาหามันอีกแล้ว หาบตะกร้าเงินตะกร้าทองแก้วแหวนเงินทองเต็มตะกร้า
จูงเด็กด้วยไหม
ไม่มีเด็ก ไม่มีการจูงเด็กคราวเนี้ย มาเอา มาขอเหมือนว่าให้มาขายให้กิ๊กไอ้กิ๊กก็บอกว่า ไม่มีตังค์ มาเข้าฝันสามคืนติด ก็คือฝันวันอังคารพุธพฤหัสฝันสามคืนติดครับ
อืม
จนวันศุกร์กิ๊กโทรหาผม กิ๊กบอกว่าหมอ ช่วยหนูด้วยทำไปอะไรกิ๊ก หนูฝันเห็นอีแก่คนเดิม หาบเงินหาบทองมาอีกแล้วหมอ และผมก็ถามว่ากิ๊กแล้วในความฝันเป็นไงอ่ะ พอเขาทำท่าจะจับลูกหนูปั๊บ ลูกหนูตื่นร้องไห้
อืม
เฮ้ยมันเป็นแบบนี้เหรอกิ๊กใช่หมอสามคืนติดแล้ว ผมก็ถามว่าแล้วลูกแกได้กี่วันแล้วกิ๊กวันเนี้ย ยี่สิบห้าวันแล้วผมก็เฮ้ยก็เด็กมันเกินสิบหกวันมาแล้ว
อืม
มันได้ยี่สิบห้าวันแล้ว แต่กิ๊กมาเล่าให้ผมฟังไม่หมด กิ๊กมันบอกว่า เขาจะเอาลูกหนู เลยลูกหนูตื่นกิ๊กเล่าให้ผมฟังไม่หมดผมก็บอกว่ากิ๊ก วันนั้นวันศุกร์วันนั้นผมแย่มากไอ้ผมไม่ได้แย่ผมยุ่งเพราะทีมงานมาจากกรุงเทพเราดูสถานที่พักให้เขา เราบอกว่าเออกิ๊กเดี๋ยวหมอยุ่งเลิกจากงานเนี่ยเดี๋ยวหมอจะติดต่อไป
อืม
แต่กิ๊กมันเล่าให้ฟังไม่หมด เพราะในความฝันสามครั้งน่ะกิ๊ก เอาแก้วแหวนเงินทองเขามาแล้ว เข้าใจไหมแต่กิ๊กเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะเอาลูกหนูปั๊บลูกหนูตกใจตื่น กิ๊กไม่เล่า ว่าเอาของเขามาแล้ว
งั้นแสดงว่าเขาตามมาเอาลูกอะดิใช่ไหม
เขา คือถ้ากิ๊กมันเล่าว่า เล่าความฝันให้ฟังหมดว่าหมอหนูเอาแก้วแหวนเงินทองเขาเขาเขามาเลยนะมันไม่เล่า ผมก็ถามย้ำว่ากิ๊กได้ทำไงเขาจะเอาลูกหนูแล้วลูกหนูตกใจตื่นสามคืนเลย
อืม
เราก็
เขาเอา
ชะล่าใจเพราะเด็กมันเกินสิบหกวันแล้วแต่ถ้ากิ๊กมาเล่าให้หมดนะ ผมต้องรีบไป แล้ววันจันทร์ครับเช้ามืดวันจันทร์ตอนตีห้าฝ่า
อืม
กิ๊กโทรหาผม หมอ ลูกหนูตายแล้ว ผมใจผมแป้วมากเลย เฮ้ย เป็นเพราะเราประมาทหรือเปล่า คือวันนั้นนะผมไม่มีความสุขเลยเฮ้ยเราคือต้นตอทำไมเราไม่เราไม่ไปช่วยเด็กวะน้องมาโทรหาเราวันศุกร์แล้ววันจันทร์เด็กมันตาย คือโทษตัวเอง จนผมไปร่วมงานน้อง น้องมาเพิ่งสารภาพ ใช่คือโกรธมากคือแบบ โกรธมันมากนะบอกว่ากิ๊กถ้าวันนั้นน่ะต่อให้มันยุ่งทีมงานมันต้องมาเพราะมันแต่เองไม่เล่าเองเองเล่าบอกว่าจะเอาเด็กปั๊บเด็กมันตื่นมาร้อง กิ๊กมันก็เล่าว่าไอ้คืนที่น้องตายเนี่ยตอนตีสาม มีคนเรียกมาอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ตื่นเหรอตื่น
มัน มันก็ตื่นเปิดประตูดูปรากฏว่า ไม่มีใครบอกเฮ้ยสว่างแล้วเหรอที่ไหนได้มันยังมืด น้องก็เลยไปดูลูกตัวเอง พอดูลูกตัวเองปั๊บ เด็ก เหมือนหมดลมหายใจแล้ว แล้วผมว่าอ่ะไอ้กิ๊กได้เคยฟังฝันนะ ลูกเป็นไงลูกไม่ไปหมอเพราะถ้าจะเอาลูกตกใจผวาตกใจผวา แต่มันเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่แหละว่ามันเอาทองของเขามาแล้ว
และและตอนที่เนี้ยวันที่สี่นะ วันที่สี่ตีสามเขา เขาว่ามีคนเรานอนยังไม่หลับเขาบอกมีคนมาเรียก
มาเรียก และอีกแก่ที่ที่เล่าเนี่ยเราพอรู้ไหมมันเป็นญาติโคตรเง่าเราฝั่งไหนพอรู้ไหม
ไม่รู้
ญาติเรามีมีมีเป็นมีเป็นหมอตำแยไหม
ไม่มี
ไอ้วันที่ผมไปแก้ที่สุพรรณน่ะนกแสงก็บิน แรกเราคิดว่าเป็นเป็นไก่
มา นึกไก่นึกว่าไก่เลยค่ะว่าตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเขาก็เป็นชื่อลงเนี้ยนึกว่ามันเต่าอะไรล่ะไก่หรือเปล่าเพราะนั้นคำเกาะเนี้ยเนี้ยเกาะเนี้ย
แล้วตอนนั้นลูกกิ๊กนอนห้องไหนอะ
นอนนี่จ้ะ
พาไปดูนะพาไปเลย
นี่จ้ะ
แกไม่เล่าความจริงให้ทุกคนฟังทั้งหมดเลย
ไม่ได้เล่าเลยอ่ะโอ้โหก็เสียใจเหมือนกันนะ
แล้วที่นกแสกบินน่ะ วันไหน
วันที่อีกวันหนึ่งที่นกที่แม่ว่านกจะมาแล้วแม่ก็เคาะหัวแล้ววันนั้นมันก็บินมานี่
มันมาเรื่อย
เอามันบินมาถึงมาถึงลูกเราด้วย แล้วเที่ยงวันนั้นนะครับ เที่ยงวันที่น้องน้องเสียชีวิตมันจะมีหลานกิ๊กคนหนึ่งเด็กประมาณสักสิบขวบ หลานนอนฝันว่า ทุกคนกำลังวุ่นกับการหาลูกกิ๊กลูกกิ๊กมันหาย
อือหือ
หลานเห็นว่าอีแก่เนี่ย แล้วมันก็เล่าตรงหน้าตาอีกิ๊กเลย จับหลานมาเนี่ยล่ามโซ่ไว้ข้างบ้าน ติดกับบ้านตัวเองล่ามล่ามโซ่ไว้แล้วก็ขู่เด็กว่า เงียบปากนะเพราะในความฝันน่ะหลานก็บอกว่าเด็กอ่ะมันร้อง เสียงดังมากอีแก่ก็ไปชี้นะที่หน้าผากว่าถ้ามึงไม่หยุดร้องเดี๋ยวกูจะจับมึงลงนรก ซึ่งหลานเราคือลูกไอ้กิ๊กที่เพิ่งตาย เขาเข้าใจไหม
หลาน
หลานสาวไอ้กิ๊กฝันไง
อ่ะ
ซึ่งอยู่บ้านเดียวกัน
ค่ะ
ฝันว่านั่นแหละลูกไอ้กิ๊กอะโดนอีแก่จับล่ามโซ่ไว้
อืม
แล้วไอ้จุดที่ล่ามโซ่มันคือจุดไหนรู้ไหม คือเรื่องเนี้ยผมพยายามหาข้อมูลมากว่าอีแก่มันคือใคร
ใช่
ว่าอีแก่ มันคือใครทำไมมันถึงมีผลกับครอบครัวกิ๊ก แล้วก็ไปถามแม่เขา แม่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปรับ ขัน รับครูหมอจาก ตาชูหรืออะไรอะไรอะไรสักอย่างเนี่ย
จากผู้ชายคนหนึ่ง
จากหมอผีคนหนึ่ง
เป็นหมอผี
ซึ่งสิ่งที่รับมาเนี่ยมันก็มีพานมีรูปปั้นกุมาร แล้วก็มีรูปพญาครุฑ มันแล้วมันไม่แปลกว่าทำไม
อือฮึ
ไอ้กิ๊กเนี่ยมันถึงไม่ให้แม่มันอ่ะอุ้มลูกมัน ก็สิ่งที่มันสงสัยมาตลอด
อืม
แล้วถามว่าอ่ะแล้วรับมันมันเกิดอะไรขึ้น ช่วงนั้นอ่ะไอ้กิ๊กมันมีพ่อเลี้ยง ตอนนั้นกิ๊กยังไม่มีผัว กิ๊กมันมีพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงขี้เมา พอเขารับเสร็จ เขาก็ภาวนาว่าถ้าผัวเขาเนี่ยเลิกกินเหล้า เขาก็นับจะเข้าศาสนาคริสต์ แต่ก่อนที่ผัวเขาจะเลิกกินเหล้าเนี่ย พอเขารับพานไว้ที่บ้านใช่ไหมฮะ ผัวเนี่ยก็เอาพานชุดนั้นอ่ะแล้วกุมารเนี่ย แล้วก็รูปพญาครุฑเนี่ย เอาไปวางไว้ไอ้ตรงที่ไอ้กิ๊กมันฝันว่าลูกมันอ่ะโดนล่ามโซ่ไว้ตรงนั้น แล้วใช้ปืนนะฮะ ยิงหัวกุมารขาดแล้วก็ทุบพญาครุฑ หลังจากนั้นไอ้กิ๊กก็มีสามี แล้วก็ตายมาเรื่อยๆ เห็นไหมก็ไล่เร็วอ๋ออีแก่มันก็คือแม่หมอของตาชู น่าจะเป็นตาตาชูหมอผีตาชูที่รับมาบูชาแต่ตอนนั้นอ่ะที่มันควบคุมได้เพราะเนื่องจากเขามีรูปครุฑควบคุมกุมารอยู่แต่ทีเนี้ย พ่อเลี้ยงไอ้กิ๊กเสือกไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็เอาปืนไปยิงหัวหัวกุมารแตก เขาถึงเอาแต่เด็กไง ไอ้ช่วง ที่ผมไปช่วยลูกคนที่ห้าเนี่ยกิ๊กมันอยู่สุพรรณบุรีมันแทบไม่ได้ติดต่อแม่ เพราะมันกลัว เราก็ไม่รู้ข้อมูลทางแม่มันเป็นไงแต่มันรู้ว่าแม่เลี้ยงผีอยู่แล้วตอนนั้น รู้แค่เดียวว่าแม่เลี้ยงผีแต่ไม่คิดว่าสิ่งที่แม่รับมามันมีผล กับลูกของมันทั้ง ทุกคน คือเรื่องนี้ มันไปเล่าให้ใครฟังมันเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติมาก และวิทยาศาสตร์เขาพยายามพิสูจน์ว่ามันเป็นกรรมพันธุ์มันเป็นโรค เต็มที่เขาบอกว่าสำลักนม
อืม วันที่พ่อเขามาสารภาพว่าเอาปืนยิงหัวกุมารเนี่ยตอนนั้นคือกระจ่างเลยไหม
อันนั้นคือพ่อเลี้ยง คือกระจ่างแล้วเราพยายามหาว่าอีแก่มึงคือใครไงว่าอีแก่เนี่ยมันทำไมมึงมีอิทธิฤทธิ์ แสดงว่าก็ไปยิงลูกเขาไว้ มันก็เอามาคืนไง
เรียกผิดแล้ว
หันหัวมาทางนี้
ครับผม
ไปทำน้ำมนต์ตรงกลางตรงนี้สามต้นน่ะ เอาเอาสะอ้อยหมดเลยข้างๆอ่ะให้เห็นหน้าน้องกันเลย
เอาเห็นเลยอ่ะ
เห็นหน้าน้องเลย
มึง
คืออะไร
เด็กหลับ
ค่ะแต่ทำไมเขาเป็นฝัง
เด็ก ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น ตามตามความเชื่อเขาจะไม่เผา
เนาะฝังนี่คือฝังที่เดียวกันทั้งหมดเลยไหมคะ
เออรู้สึกว่า ศพที่สามกับสี่ฝังคนละที่ไอ้ที่ตรงเนี้ยที่ฝังใหม่มันฝังศพหนึ่งกับศพสองไว้ และผมเอาศพที่เจ็ดไปฝังเพราะศพที่สามกับสี่เนี่ยน่าจะฝังที่สุพรรณ
ที่บอกว่าไปทำพิธีใหม่นี่คือทำพิธีอะไรคะ
คือตอนนั้นน่ะทางเจ้าวาดเนี่ยเขายังไม่ได้ฝังดินเขาก่อ โกดังไว้ซึ่ง มันไม่ได้อยู่ในในดินอ่ะเหมือนว่าเอาโกดังเก็บศพอ่ะ
อ่าค่ะ
เลยผมบอกว่าแบบเนี้ย มันไม่ได้ มันต้องให้ ฝากพระแม่ธรณีให้สลายร่างไปเสีย
ต้องฝังลงดิน
ต้องฝังลงดินฮะ ขุดจากอีกวัดหนึ่งไปเข้าอีกวัดหนึ่ง ไปวัด ลูกคนที่หนึ่งกับคนที่สองฝังไว้ ที่กาญจนบุรี
อันนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะ
คืนนะเราไม่ให้นะเราขอซื้อคุณเลยนะถ้าไม่ให้มีมีมีปัญหากับผมนะผมขอซื้อคืนนะ ไปเออไม่รู้ไปไหนก็เกิดมาเป็นลูกหมอปลาก็ได้นะ ไป
ถอยครับเปิดทางครับ
ไปพี่ไปเปิดทางหน่อยครับ
ดอกไม้ดอกดาวเรืองอยู่ในนั้นนะ
ผมไหวไหมเนี่ย
ครับครับได้ครับ ให้เท้าลงมาอีกนะให้เท้าลงมาอีกครับ
ทางรอบ
หมอปลาแล้วคนที่หนึ่งถึงคนที่สี่เนี่ยเขาไม่ได้เอาของมีค่าเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าเอา
เขาถึงมาเอาลูก
ใช่เพราะเขาชี้ไงเพราะไอ้กิ๊กบอกว่าไม่มันไม่มีเงินก็ไม่เอาเงินเขาชี้มาที่ท้องแสดงว่าเขาเขาตอบรับเอา เพราะถ้าไม่ตอบรับเอาเนี่ยยังไง มันก็ไปไม่ได้
ได้ถามเขาไหม
อันนี้เราไม่กล้าถามเพราะ
ก็ได้แค่คิดก่อน
คือเขายังมีความเสียใจ
อืม
ไอ้คราวนี้กะก็จะตั้งใจถามว่าสรุปเองที่เองฝันคนที่หนึ่งถึงคนที่สี่เนี่ย เองเอาของเข้ามาไหมผมคิดว่าเขาเอามา
คิดว่าเอามา
ใช่ เอามาก็คือในความฝันนะแท้ที่จริงแล้วเราใช้ของเหล่านี้ไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ใช่ให้มาจริงๆไม่มันเป็นแค่ความฝันซึ่งเราสามารถตอบโต้ได้ครับ
จากที่ลูกเขาตายแล้วเนี่ยเขาไปเขาไปหาหมอไหม
ทุกอย่างเขาไปหาหมอหมดนะ
ก็คือไป
ทุกอย่างมันทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์นะทั้งหมอวิทยาศาสตร์ทั้งหมอผีพอลูกเริ่มตายคนที่หนึ่งเพราะเขาฝันแปลกๆเขาก็เริ่มแล้วเริ่มไปปรึกษาผู้เฒ่าผู้แก่คนที่มีความรู้เขาก็ทำพิธีกันแล้วแหละ
อืม
แต่มันก็ยังตายแล้วตายอีก
ถ้าในมุมมองของหมอปลาหมอปลามองว่ามันเป็นการเอาคืนใช่ไหม
เอาคืนดิ
คืนก็คืออีแก่นั้นมาเอาคืนเหรอ
เอาคืนอยู่แล้ว ใช่อีแก่มันคงจะแค้นมากอะ ที่เอาปืนไปยิงหัวลูกมันอะ คืออันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่มันคือเรื่องจริง ที่มันเกิดขึ้น
ที่เราไปเห็นจริง
ในยุคใช่และมันยังพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยมันตายแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่ไปฆ่าเด็กตายแต่เด็กมันตายเองจริงๆ และมันก็เป็นแบบเนื้อเรื่องเดิมๆ จุดเดิมๆแล้วก็เสียชีวิตเหมือนเดิมแต่เพียงแต่คนที่เจ็ดนี่แหละครับที่มันพยายามหลบ แต่ถ้าน้องเขาบอกว่ารับมาแล้ว ผมคิดว่าผมช่วยได้แต่เขาไม่พูดหมด
ๆถ้าวิธีการช่วยของหมอปลาคือการไปซื้อ ลูกเขา
ซื้อเกาะคราวนี้ คราวนี้ ผมไปซื้อครอบครัวเขาเลย เรื่องเรื่องของความเชื่อแล้วก็บอกกับไอ้พูดผีปีศาจตรงนั้นว่าเฮ้ยนี่มันคือครอบครัวหมอผีนะถ้ามึงมาทำอะไรครอบครัวกูเนี่ย มึงเจอนะ นี่คือทำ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 พิธีซื้อ ซื้อ ขอซื้อให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวผม
แล้วอย่างนี้หมอหมอปลาซื้อไปกี่กี่คนคะแค่คนเดียว
ซื้อลูกคนที่ห้า
คนเดียว
แล้วก็หลังจากนั้นพอมาทำพิธีล่าสุดผมซื้อเข้าทั้งครอบครัวเลย
เท่าไหร่ซื้อไปเท่าไหร่
ซื้อไปหกคน
หกคน
แต่ ครอบครัวเขามีเจ็ดคนนะ เพราะอีกคนที่เจ็ดเราไม่รู้เลยเพราะเขาไม่ให้เราซื้อเราก็ไม่ซื้อและผมเชื่อว่า เจอแน่เด็กคนนี้